เฮ้ยทำไมมันล้นน่ะ เฮ้ยผมไม่ได้ปิดไฟเหรอปิดแล้ว เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะอะไรวะ
ไม่ปิดฝา
ปิด ออกมันออกมัน โอ้ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว หม้อต้มกาแฟโมก้าพอตนะครับที่สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ชุดละ500นะครับประมาณ500นิดๆรวมส่งนะฮะ ในชุดก็จะมี เครื่องบดกาแฟนะครับแล้วก็ เตาไฟฟ้าแล้วก็ อันนี้หม้อโมก้าพอต ซึ่งตามราคาครับกบ เราจะมาดูว่าอะไรชุดเนี่ย500กว่าบาทเนี่ย จะต้มได้ไหม เพราะเราก็ เพิ่งลองซื้อนะครับ แต่ก่อนมันจะถ้าเป็นของดีๆมันจะแพงครับ 2,000 กว่าบาทตัวเนี้ย แต่นี่เราซื้อแค่มาทดลองทำเล่นๆดู ตามภาษาคนชอบกินกาแฟแต่เราไม่เคยชงโดยโมก้าพอตนะครับ ไม่เคยทำสักครั้งเลยได้แต่ดู YouTube อันนี้ก็เป็นกาแฟของ ดอยไทยไม่ได้โฆษณาพอดีเห็น search ลาซาด้าแล้วมันถูกที่สุดอะ80 กว่าบาทเนาะ250 กรัมนะฮะ ก็เลยซื้อมา รวมส่งไป114 บาท อ่ะคราวนี้มันจะใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาลองดู ตัวนี้เครื่องบดกาแฟก็คุณภาพดูจาก ก็พัสดุก็พอดูดีกว่าราคานิดนึงฮะเตาก็ดูดีกว่าราคาหน่อยแต่ว่าหม้อต้มก็ ดูสมราคาไปหน่อย ไม่รู้ของแพงมันจะ ดูจริงจังกว่านี้ไหมนะ ผมไม่ได้ซื้อช้อนที่แบบใส่บดกาแฟมาก็ช้อน ใส่นมผงช้อนตักนมผง เดี๋ยวเราลองแกะลองดู เป็นครั้งแรกนะครับที่เรา ทำกาแฟสดนะเพราะผมเป็นคนกินกาแฟทุกวันแต่ไม่เคยทำเองเลย อ่ะ มันต้องใส่เท่าไหร่นะผมไม่รู้นะ แต่มันจะมีใบพัดอยู่ โหหอมมาก กาแฟเบนครัสเกรดดอยไทยสำหรับกาแฟเย็น หอมหอมหอม อ่ะใส่ไป ใส่ประมาณนี้ได้หรือเปล่ากล้องมาดูสิ ตัวปั่นเนี่ย ไม่อยากใส่เยอะครับเพราะว่าผมกลัวกินไม่หมดแล้วแบบ มันจะเสียรสชาติ อ่ะเราก็ปิด โอ้ เขาต้องบดทีเดียวป่ะบดละเอียดแค่ไหน โอ้กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวจะปิดตรงนี้กัน โอ้ พอยัง อ่ะสมมติว่าแค่นี้พอนะฮะ โอ้โห อ่ะทีนี้ก็ เอา <laughs> จะทำเก๊กๆกลางๆหน่อยครับคนไม่เคยนะครับ อ่ะเรานี่ฮะ เรามาใส่กาแฟ ปึ๊บ จุ๊บ จริงๆกาแฟที่เขาบดแล้วก็มีนะครับแต่เราแบบคิดว่าซื้อเป็นเม็ดดีกว่าเพราะคิดว่าคุณภาพมันน่าจะดีกว่าหรือ คิดว่ามันเท่กว่าก็ไม่รู้นะ ที่จะชงกาแฟกินเองอะ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มครับ กินกาแฟตอนนี้นอนตี 5ครับ ช้อนมันไม่โอเคเท่าไหร่ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เปลืองกาแฟเหมือนกันนะเนี่ย ปุ๊บปุ๊บกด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  นี่กำลังหน้าหนาวอากาศกำลังหนาวบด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 ต้องแน่นหรือเปล่านะ ไม่รู้ แน่นแหละปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ใส่อีกเอาให้แน่นอีก คนที่ชงกาแฟขายหรือชงกาแฟเป็นเนี่ยอย่ามาว่าผมนะว่าผมทำผิดอะไรหรือเปล่านะ <laughs> ผมไม่ทำไม่เป็น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ หกมาเลย <laughs> ต่อไปก็ใส่น้ำ เว้ยต้องใส่น้ำเลย ต้องใส่น้ำก่อนกาแฟสิเนาะ โอ้โห เอายอม เป็นคลิปรีวิวที่ ลวกมาก เขาบอกให้ใส่น้ำ เกือบเต็มครับ แล้วเกือบเต็มแล้วมันจะได้กี่ช็อตเนี่ย ปึ๊บ อย่างนี้ป่ะ นั่นไง ผมใส่เกินชัวร์ ว้า ไม่เป็นไรครั้งแรกมันก็ต้องมีผิดมีถูกนะ เรียนจากครู YouTube แต่ว่าครู YouTube ก็ทำเก่งแล้วแหละ แต่ผมมั่ว ปึ๊บ ไฟจะดูดไหม ตั้งไปปึ๊บ บางคนเขา ที่อยู่ดู YouTube เขาก็เปิดฝาต้มนะบางคนก็ปิดฝาผมก็ไม่รู้จะเอาสูตรไหนกันแน่นะ ถ้าผมลองเปิดฝาแล้วกันครั้งแรกอยากรู้ เปิดไปที่บางคนก็เบอร์ 4บางคนเบอร์ 5บางคนเบอร์ 6อะไรก็ไม่รู้ ผมว่าเบอร์ไหนล่ะ เอาเบอร์กลางๆแล้วกัน คิดว่าเบอร์ 4แล้วกัน อ่ะ เอาน่าจะเบอร์ 5ก่อนเพราะว่าน้ำมันจืดน้ำมันไม่ใช่น้ำมันอยู่ในอุณหภูมิที่ โอ้ไม่ได้แค่เบอร์ 5น้ำอยู่ในอุณหภูมิที่อุณหภูมิแบบค่อนข้างจะ อุณหภูมิห้องฮะแต่มันจะเย็นกว่าหน่อยเพราะช่วงนี้อากาศหนาว ก็จะต้องรอ ประมาณ ผมคิดว่าน่าประมาณ2 นาทีนะ ก็รอไปรอได้ ถ้าอยากให้เร็วก็ตามครู YouTube บอกว่าให้ใช้น้ำ อุ่น แล้วทำไมอันนี้มันปิดได้แค่นี้เนี่ยอ๋อผมปิดฝั่งเอ๊ะถูกแล้ว ทำไมมันไม่ได้แน่นนะมันได้แค่นี้หรอ มันดีไซน์มาแบบไม่ให้แน่นมากหรอ เนี่ยอะไรเนี่ย ดีไซน์ได้แบบนี้หรอ ตอนนี้ก็รอครับกำลังรอน้ำมันเดือด เอาปิดหน่อยก็ได้เผื่อจะเร็ว เปียกหมดเลย อันนี้เราก็ต้อง ปิดดีๆครับ เพื่อรักษาคุณภาพกาแฟ เพราะมันจะสัมผัสกับอากาศ ออกยัง โอ้กาแฟมาแล้วครับโอ้ยดูกาแฟ ผมควรจะต้องกดหยุดได้หรือยัง โอ้ยออกมาแล้วแล้ว เขาบอกว่าต้องหยุดแล้วแหละ ปรับไฟเบาปึ๊บพอมันเดือดแล้วเบา ใช่ไหม โอ้ ดูสีครับ กลิ่นเหมือนไหม้มากกว่าไม่ได้กลิ่นกาแฟเท่าไหร่ได้กลิ่นไหม้แบบ โอ้กันกินกาแฟละ กลิ่นสุดยอด อันนี้เรากดปิดไฟนะครับ แต่กาแฟก็ยังไหลอยู่ เขาเรียกว่าครีมม่าใช่ไหมครับ ทำไมกลิ่นกาแฟมันไหม้วะไฟมันแรงเกินไปหรือเปล่า หรือมันต้องกลิ่นอย่างนี้ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมทำถูกทำผิดยังไงก็เฮ้ยทำไมมันล้นน่ะ เฮ้ยผมไม่ได้ปิดไฟเหรอปิดแล้ว เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะอะไรวะ
ไม่ปิดฝา
ปิด ออกมันออกมัน โอ้ โอ้ หรือมันต้องล้นอย่างนี้ เฮ้ย โอ้ ตายแล้ว ครั้งแรก first time ลงมือเลย หรือเราใส่น้ำเยอะไป อ่ะเราไม่ใส่ละ เรากินดีกว่า กินตอนทุ่มหนึ่ง แล้วที่เหลือจะไปทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห วันนี้ผมกินกาแฟไปแล้ว1กระป๋องกับอีก1แก้วนะ ตาย อันนี้แค่ชิมพอ ใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ ช้อนหนึ่ง 2ช้อนอะ ดูสิจะอร่อยไหม ไม่มีช้อนคนนะเอานี่ก่อนเดี๋ยวไปล้าง โอ้โหกลิ่นอยากให้ได้กลิ่นมากครับขอชิมโอ้ยังร้อนแน่ๆเลยอะ กินของร้อนต้องใจเย็นนะ ว่าใส่น้ำตาลเยอะแล้วนะขมปิดเลย โอ้กาแฟแรงมากครับ เข้มมาก เข้มจริง โอ้ ตื่นเลยพอแล้วกินแค่นี้แหละ เดี๋ยวนอนไม่หลับ เดี๋ยวนี้ทำไงเนี่ยเสียดายเอาไว้ กินพรุ่งนี้ได้ไหม ครั้งต่อไปก็คงจะใส่น้ำน้อยกว่านี้ครับ อุ้ยแต่อร่อยนะกาแฟมันแบบมันสดอะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับก็บอกว่าเอาสรุปก่อน500เป็น114 บาท ใช้ได้อะมันต้มกาแฟได้อะส่วนรสชาติมันจะต่างกับของแพงๆเป็นพันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะผมไม่ได้ลองแต่ผมแค่ ถามว่าพอใจไหมกับรสกาแฟมันเนี่ย ผมรู้สึก ผมรู้สึกอะไรนะ ถ้า10คะแนนนะ ถ้าไม่นับเรื่องราคา ผมให้ประมาณสัก8แต่ถ้านับราคาด้วย ผมให้ 9.5 เลย กาแฟอร่อยมาก โอเคครับ สรุปว่าใช้ได้ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ